ที่เราเรื่อยมา แค่นึกถึงตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่
คือช่วงนี้หน้าร้อนแล้วเนาะ เห็นไหม คือแบบอากาศดีแสงออกตั้งแต่อันนี้ก็หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว ก็คือแบบ เปลี่ยนกล้องก่อน เปลี่ยนฝั่งนี้ คือตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งแล้ว แดดยังออกเยอะแยะมากมาย คือแบบช่วงนี้อากาศดีมากก็เลย ขับรถบ่อยมาก <laughs> แล้วก็ราคาเบนซินกับดีเซลก็แพง แตะแตะกำลังจะแตะ สิบหก Swedish krona เนาะ อีกประมาณแค่ สิบ หรือว่า ยี่สิบ สตางค์ของ Swedish นะ <coughs> ก็คือแบบไปในเมืองทุกสัปดาห์เลยจ้า ไปกลับก็ ร้อยยี่สิบ โลอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าสมมติขับในเมืองด้วยก็ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ แล้วแต่ว่าขับไกลไม่ไกลในเมือง แล้วนี่เลิกงานมาสี่โมงก็ยังจะไปจ้า เพราะว่าพรุ่งนี้หยุด ไปซื้อของมาตามเคย ก็คิดไม่ค่อยอยากจะเปิดแล้วนะ เพราะว่าเปิดคลิปบ่อยจ้า แต่จะมาอวดขนมอันนี้ แบบของกินเต็มตู้ว่าจะไม่ซื้อแต่ก็ซื้อ ไม่รู้เยอะปะ อะไรเยอะปะกินค่ะ ก็ซื้อขนมแบบนี้มันสามห่อราคาโปรโมชั่นเนาะ ก็ซื้อมา แล้วก็แบบนี้ก็ซื้อมาอีก อันนี้ไว้กิน อยู่ไหนนะ อ่ะเอาไป แล้วก็มีเบียร์ที่แบบแอลกอฮอล์น้อยๆของพี่คิดแพ็คหนึ่ง เออ โอเคเล่นอันแรกที่ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งไปเลย แล้วจะมาอวดอันนี้เพราะว่า อ้าวลืมดูวันหมดอายุ ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงก็กินหมด แบบมันหมดอายุเดือนเจ็ดเดือนแปด คือแบบแถวบ้านไม่มีอ่ะ คราวที่แล้วอ่ะไปแล้วแบบ เป็นคนไม่ค่อยซื้ออะไรอย่างนี้นะ นอกจากแบบซื้อชิ้นสองชิ้นแบบไม่เยอะอะไรเงี้ย ซื้อก็มาตุนเอาไว้ใช่ไหม แล้วพี่คิดก็กิน บางครั้งไม่ได้กินข้าวเช้านางก็เปิดกิน อ้วนเอาชิปไปไหน แฮ เพราะว่าแบบไม่ค่อยชอบแบบซื้อเยอะๆไง กินเดี๋ยวนางกินหมดกินหมด อย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ซื้อชิปสี่ห่อนางกินหมดเลยอะแล้วชิป ก็คือ ขนมที่เนี่ยห่อมันใหญ่ไง แล้วแบบไม่ค่อยอยากให้นางอ้วนไปกว่านี้ไง แต่แบบบางครั้งก็อดใจไม่ไหวเนาะ เวลาแบบราคาโปรโมชั่นอย่างเงี้ย แล้วแบบบางครั้งเอาซ่อน ก็แบบเหมือนเป็นแม่ที่แบบใจอ่อน เออเนาะ แบบเป็นคนใจไม่แข็ง เออช่างมัน นี่จะมาอวดอันนี้ไม่ใช่อะไร คราวที่แล้วอ่ะซื้อไงหิวอะไรสักอย่าง หิวของหวานมั้ง น่าจะช่วงเมนมาป่ะไม่แน่ใจ ซื้อมาแล้วมันอร่อยมาก มาก คือแบบมันหวานพอดีด้วยนะคิดว่าไม่ได้หวานมากมากเขาชื่อว่าช็อกโกช็อกโกแลตเยี่ยมมาช็อกโกแลตซ่อนคล้ายๆแบบ ซ่อนช็อกโกแลตคล้ายๆเป็นแบบช็อกโกแลตเนื้อนิ่มมากแบบนิ่มอ่ะมันเป็นนิ่มๆแล้วข้างในก็จะแบบชุ่มชื่นด้วยช็อกโกแลตอ่ะคืออร่อยอ่ะอืม มาแล้วแกะกินเลยแล้วมันตกไม่เกินสามสิบโครนูอ่ะขาดอีกแค่สองโครนูสองเซ็กสวิชน่ะสองหรือสามเซตอ่ะใช่ปะวะเออน่าประมาณนั่นแหละ แล้วก็ได้ก็ประมาณนั่นแหละ แล้วแบบ โอ้โหคิดว่าแบบไปไทยค่ะแล้วไปไทยคราวหน้าต้องซื้อเพราะว่า คราวที่เราพอกลับมาบ้านแล้วแบบโอ้โหอยากกินอีกก็คือวันนั้นอะกินระหว่างขับรถอะ <laughs> แล้วทุกครั้งก็จะมีช้อนส้อมพลาสติกไว้ในรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือขับไปแล้ว <laughs> เอาแบบแบ่งเอามือแบ่งกินเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้ดู คือแบบมันอร่อยอะ อร่อยหรือว่าหิวไม่รู้นะเพราะว่าคราวที่แล้วก็หิวคราวนี้ก็หิว <laughs> เดี๋ยว เป็นคำแบบที่ว่าสร้างภาพมากตักคำเล็กก่อนสุดท้ายก็คำนี่คือ มันแบบชุ่มชื่นอะเนาะ แล้ว มันหวานไม่ได้มาก คิดว่าหวานแบบ ไม่ได้หวานน้อยแล้วก็ไม่ได้หวานมากหวานแบบพอดีเกินมานิดหน่อย <laughs> แล้วมันนุ่มด้วยไง อืม อืมอืมอืมอร่อยชอบ อืม อืม เพราะว่าไส้ข้างใน เป็นช็อกโกแลต โอ้อร่อย ยี่ห้อนี้นะ แล้วคือเมื่อวานเนี้ยหิวมากเลยแบบแบบ หลังจากกินเธอไปได้แบบไม่ถึงสัปดาห์แล้วฉันก็หิว คือแบบอยากอ่ะ ก็เลยแบบว่า เลยลองทำดูลองแบบว่า ทำช็อกโกแลตเค้กอย่างเงี้ยแต่ คล้ายๆบราวนี่ใช่ไหมอืม ทำคล้ายๆบราวนี่ หาสูตรของสวีทสูตรหนึ่งอะสูตรคล้ายๆบราวนี่แล้ว ที่ทำ นี่นะที่ทำเมื่อวาน แต่ด้วยความที่ในสูตรอะไม่มีน้ำตาลทราย อืม มันก็เลยเป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้น อันนี้ก็นุ่มเหมือนกัน อันนี้ที่ทำเองเมื่อวาน เห็นไหม มันก็นุ่มเหมือนกันอ่ะ อืม อืม แต่อันนี้มีความติดฟันมากกว่า เพราะว่า ใส่ช็อกโกแลตเยอะกว่า อืม อร่อย แต่ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ ผสมก็ประมาณแค่สิบนาทีแล้วก็ ใส่เตาอบแค่ยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีคือแบบเป็นลาวานะ ถ้าอยากได้แบบ แบบไม่ลาวาก็ประมาณ สามสิบ นาที คือแบบเมื่อวานกินแก้อยากกินกันตายได้ แต่คือว่าถ้าสมมติชอบความเร็วและอร่อยอร่อยจริงๆก็คือตัวนี้อันนี้คืออร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆการันตีเพราะว่าเป็นคนไทยที่แบบไม่ค่อยชอบกินขนมสวีดิชใช่ไหม ถ้ากินก็คือต้องถูกปากถึงจะกิน <laughs> เรื่องมาก ซื้อมาเลยจ้าสามอัน เย้ ไม่อยากอ้วนนะ <laughs> เออ นั่นแหละนะ อ้วนน่าจะอยู่รอดไปได้ สักพักนั่งก่อ เออ อร่อย แล้วก็ โอ๊ย เหยียบอะไรมา เหยียบช็อกโกแลตเหรอ ก็ไม่มีอะไรก็ซื้อขนมปังมา ซื้อไอ้พวกนี้มาเนาะ อาหารสำเร็จรูปมันถูกอะ แค่สี่อันแปดสิบก็ตกอะไรยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนลดบาทสองบาทก็ลดได้กระดูกหมูด้วยนะ กระดูกหมูนี่ถูกกว่าแถวบ้าน ถูกกว่าโลละสิบสวีดิชโครโนโดยประมาณ ก็จริงๆว่าจะซื้อของแถวบ้านนั่นแหละ แล้วคิดไปคิดมา เออ ขับรถเข้าไปในเมืองหน่อยดีกว่า พอขากลับนี่ง่วงนอนเลยเพราะว่าทำงานมาทั้งวันเนาะ ก็ซื้อของนิดหน่อยนะ ไม่ได้ซื้อเยอะอะไรมากมาย ซื้อกระดูกหมูมาสองแพ็ค เพราะว่าติดใจทำแหนมกระดูกหมูวันก่อนไง ที่จริงว่าจะทำแหนมแหละ ก็คือหมักเอาไว้สองกิโลเนาะ ใช่ ซื้อมาเหมือนสองกิโลกว่านิดหน่อยทำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือก็มาหมักใช่ไหม แล้วหิวข้าวไง มีข้าวเหนียวก็เลยหมักเอาไปทอดกินกับข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือก็ เอาทิ้งไว้ให้มันเปรี้ยว ทิ้งไว้ข้างนอกประมาณ สองสาม วันก็เปรี้ยวแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นก็แช่ตู้ใช่ปะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ได้ เดี๋ยวจะลองทำแหนมอีก อร่อยดี แล้วก็อาหารสำเร็จรูปแบบนี้เนาะ ก็ได้สี่แพ็คให้พี่คิด แล้วก็โพโตโพเทโตสลัด โพโตติสลัด ก็คือ สลัดมันฝรั่งที่มันเป็นครีมครีมคล้ายๆพวกกระแตงอะไรที่เขาเรียก แล้วก็ซื้อขนมปัง พี่คิดส่วนใหญ่จะเอาขนมปังแช่ช่องฟรีซเลยนะ เพราะว่าบางวันนางก็ไม่กินบางวันนางก็กิน แล้วก็ซื้ออันนี้ไส้กรอกมาไส้กรอก ไว้ปิ้งอะเนาะสองแพ็ค คือแบบราคาโปรโมถ้าโปรโมชั่นในเมืองอูเหมียวกับโปรโมชั่นแถวบ้านก็คือโปรโมชั่นเดียวกัน อ๋อแล้วก็ได้อันนี้ได้ดอกไม้ที่อยากจะอวดคือมันถูกอะแค่สามสิบ สามสิบ Swedish kronor เอง เออราคาถูกนะถูกถูกมาก อืม อันนี้ชื่อมามาเกรตานะรู้สึก ใช่ไหม Chrysanthemum Har du skrivit? โอ้ยดิน อ้าวไม่ใช่มาร์กาเร็ตเหรอ Chrysanthemum อันนี้ชื่อ เออนั่นแหละ เขาชอบในบ้านแล้วก็นอกบ้านแต่พวกเนี้ยเดี๋ยวก็ตายแบบ ส่วนใหญ่อยู่ได้ไม่นานหรอกมันเป็นแบบเหมือนหน้าร้อนเพราะว่า ไม่รู้สิหรือว่าเราเป็นคนมือไม่เย็นก็ไม่รู้ เขาบอกว่าให้ ส่วนใหญ่ก็จะดีนะแบบคนแบบที่เนี่ยต้นไม้ดอกไม้ที่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่า ควรรดน้ำอ่ะสองครั้งต่อสัปดาห์ชอบชอบอุณหภูมิตั้งแต่ห้าองศาถึงยี่สิบห้าองศา แล้วก็ ชอบมากเลยที่จะอยู่ในบ้านหรือว่านอกบ้านได้แล้วก็ชอบมากๆเลยนะแสงแดดเนี่ย แล้วก็บ้าจริงๆเลยกูกินไม่ได้นะกินไม่ได้ <laughs> ประมาณนั้น เออเวลามันบานอ่ะสวยดี ก็ซื้อแบบตุ่มๆอ่ะมันจะมีสีม่วงสีขาวอะไรเงี้ยเนาะแล้วขี้งกอ่ะซื้อมาแค่ต้นเดียวเพราะว่า <laughs> มีเวลารดน้ำแต่ไม่รดไงเพราะว่ามันไม่มีสายยางนะต้องเออขี้เกียจ แล้วก็ชอบซื้ออันนี้แป้งทำขนมมา มาทีเดียวเลยห้ากิโล ต้องมีติดบ้านนะคนทำขนม ช่วงก่อนไม่ค่อยได้ทำขนมเพราะว่าเรียนออนไลน์แล้วนี่ไม่ได้เรียนออนไลน์แบบ น่าจะห้าเดือนแล้วมั้งเนี่ย ก็ซื้อทาโก้ซอสมา คือแบบเหมือนหิวข้าวอ่ะก็พยายามไม่ไม่จ่ายตลาดเยอะนะเพราะว่า กำลังบอกตัวเองบอกว่ามึงกินในตู้ช่องแช่แช่ฟรีซให้หมดก่อนดีไหมแล้วค่อย แล้วค่อยซื้อ เมื่อวานก็ซื้ออันนี้นะซื้ออะไรวะถุงที่มันเป็นแบบแยกขยะอะเนาะว่าจะวางไว้หน้าบ้านไง สามร้อย สี่ถุง ดูจากรูปมันก็ดูดีเนาะแต่ไม่รู้ว่ามาเป็นไงแล้วก็ยังไม่จ่ายเลยรอของมาก่อนแล้วว่าจะจ่ายตังค์พวกเว็บนั้นไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็สั่งเสื้อผ้าหน้าร้อนมาของชีอินอีกละ อืมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรคิดว่าแบบ อะไรวะเพิ่งต้นเดือนอยู่เลยเดี๋ยว แต่หาเดี๋ยวตังค์หมดแล้ว ช็อปมาเดี๋ยวเงินเดือนหมดแล้วไม่เอาไม่ดี ตอนแรกว่าจะพาพี่คิดไปนั่งร้านพินชอสเนาะคล้ายๆแบบ ร้านแบบเด็กชอบวัยรุ่นชอบแบบแฟนตาซีเยอะๆแบบถ่ายรูปสวย ก็จะมีแบบกับข้าวอันเล็กๆแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กๆเฟรนช์ฟรายอันเล็กๆกระจุบกระจิบแต่แบบคุณต้องกินแบบสี่ห้าอย่างของคุณจะอิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแต่กระเพาะของคุณอย่างหนึ่งก็ ห้าเก้าหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนใหญ่แบบสั่งปุ๊บมันก็จะหมดแบบสองต่อหัวก็แบบสองร้อย up อะไรอยู่แล้ว แล้วแบบพี่คิดมีอาการกำเริบก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย อ๋อใช่ ก็แวะร้านแขกหน่อยนึงนะซื้อ เขาเรียกว่าอะไร อะไรดองๆนะผักกาดดอง เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ดูใบเสร็จแต่ทั้งหมดอ่ะสี่ร้อยผักกาดดองสองถุง น้ำตาลปี๊บจ้า น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บ หน้าร้อนมันจะอ่อนนะ หน้าหนาวหน้ายังหน้าอื่นๆนะที่ไม่ใช่หน้าร้อนนะที่ไม่ใช่สองสามเดือนมันก็จะแข็ง ใช้ยากนิดหนึ่งเวลาขูดก็ทำให้เป็นก้อนๆ แล้วก็ซื้ออันนี้ซื้อมะขามเปียกมาสี่ร้อยกรัม แล้วก็ซื้ออะไรนะ ซื้อเส้นอันนี้เส้นเขาเรียกว่าอะไรเส้นเล็ก เส้นเล็กที่ใหญ่กว่าเส้นหมี่ <laughs> เส้นเล็กชอบกินเส้นเล็ก รู้สึกคือแบบตอนไปไม่ได้เอา เขาเรียกว่าอะไร ช้อปปิ้ง list น่ะ จดรายการที่จะซื้อของไปไง เออ ก็เลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร ใช้ความรู้สึกซื้อ แล้วก็มีอีกถุงหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปเอามาก่อน แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง โอ้ย อีกถุงหนึ่งก็ได้ เรียกว่าอะไร อันนี้เป็นร้านแขกนะ ร้านแขกในเมืองอูเมียวที่เขาก็มี shelf เออ แผนกของไทยเนาะ แผนกว่ะ ร้านเขานิดเดียวเองนะ ไปเรียกว่าแผนก ก็ซื้ออันนี้ เห็นเพื่อนสมัยประถมใน เฟซบุ๊ก เขาเป็นฝาแฝดเนาะ คนหนึ่งอะทำ หมกหน่อไม้หรืออะไรสักอย่างไม่รู้ ทำหรือว่าซื้อไม่รู้ เหมือนจะซื้อเพราะว่าคนนี้ เหมือนจะไม่ค่อยทำ อีกคนหนึ่งอะทำ ก็เลยซื้อมาจำได้ว่าบ้านตัวเองหมด ต้องมีนะ ต้องมี คำว่าต้องมีนี่คือตู้เต็ม เคยไปว่าบ้านอื่น <laughs> ก็เลยซื้อมาสองหน่อ สองกระปุก แล้วก็อย่างวะ ก็ซื้อแป้ง ท็อปปี้ก็แป้งมันสำปะหลัง อย่างละสองถุงหรือเปล่า จำได้ว่าที่บ้านมีแป้งมันเหลือถุงสองถุงนี่แหละ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าถุงสองถุงไม่รู้จำไม่ได้ แต่ก็ซื้อมาเพิ่มไว้เพราะว่ายี่ห้อเนี้ยจะถูกกว่ายี่ห้อของไทย คิดว่านะ เพราะว่าสมัยก่อนซื้อแค่ไม่เกิน ไม่เกินสิบห้าสิบหกโครนู่อะ น่าจะประมาณสิบสองอะไรอย่างเงี้ยละมั้ง ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ แต่แป้งไทยอ่ะ สิบแปดโครนู่เนาะ อันนี้ก็สี่ร้อยกรัมด้วย แป้งไทยกี่กรัมกี่ แป้งไทย <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน แป้งไทยนี่เหมือนจะ สี่ร้อยกรัมเหมือนกันนี่หว่า ไม่รู้ว่ายี่ห้อไทยหรือเปล่า แต่เขาเขียนหลายภาษาไง สิบแปด แต่ต้องดูใบเสร็จ ใบเสร็จเอาให้พี่คิดไปแล้วอะ เพราะว่าหารสอง ก็จำได้ว่าแป้งทอปิโก้แป้งใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร มันสำปะหลังเหมือนที่บ้านเหลือ ถุงสองถุง พวกนี้ต้องมีเพราะว่าเวลาทำขนมเวลาทำอะไรเงี้ย ขาดแบบว่าขาดร้อยสองร้อยกรัมแล้วแบบต้องโทรไปหาพี่โยนได้พี่มีแป้งไหม บางครั้งเขาก็ไม่อยู่บ้านเนาะขาดจังหวะ ไม่ดี แล้วก็ซื้อสีเขียวมาสองถุง สีเขียวนี่แป้งข้าวเหนียว แล้วก็สีฟ้านี่แป้งข้าวเจ้าก็ซื้อสองถุงนะ หายไปไหนล่ะ ไม่ดีเลยซื้อบ่อยๆเนี่ยต้องงกแล้วนะ แล้วก็ซื้อปลาร้าอันนี้มา เพราะว่าร้านแขกเขาไม่มีปลาร้าพี่ไม้นะ ปลาร้าที่แบบตำส้มตำมาแต่ก่อนกินนางฟ้าไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยว แต่เหมือนสัปดาห์ไหนหรือว่าเดือนที่แล้วอะเหมือนใส่เยอะไปหรือเปล่าไม่รู้อะแบบ เหมือนรู้สึกเหมือนมีผงชูรสเลย เพราะว่าเป็นคน จะเรียกว่าแพ้ก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าใส่ผงชูรสนิดหน่อยอะกินได้ แต่สมมติถ้าสมมติอันไหนอะใส่ผงชูรสเยอะอะจะรู้เลยแบบ ไม่รู้สิว่าแพ้ผงชูรสหรือว่าแพ้สารกันบูดเนาะ เพราะว่าอย่าง เส้นขนมจีนตากแห้งที่มันแห้งๆอะ ต้มแล้วถ้าสมมติต้มไม่สุกพอหรือว่าล้างไม่ไม่ดีพออะก็จะกลายมันไม่ ไม่รู้ว่าจะเรียกแพ้ได้ไหมก็คือแบบจะเจ็บมากๆเลยตรงนี้แล้วก็แบบน้ำลายมันจะต่อมผลิตน้ำน้ำลายมันจะออกออกออกมาแล้วเจ็บเจ็บไง แต่จะเป็นหลังจากกินนะประมาณ สี่ห้าชั่วโมงเลยนะหลังจากนั้นสามสี่ห้าชั่วโมงนี่แหละ เออ แต่น้ำปลาร้าพันท้ายชอบไปใส่พวกแกง ผสมแกงลาวนะแล้วก็ ใส่พวกปลาร้าพี่ไม้หรือว่านางฟ้าอะไรไปก็ไม่อยากจะโทษเขาหรอกหรือว่ามีสารกันบูดหรือเปล่าไม่อยากโทษเขา เป็นที่เราเองพอละเดี๋ยวไปเก็บของก่อน คือแบบไม่ได้อุ้ย ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเปิดถุงตั้งนานแล้วเนาะ คือแบบ ขี้เกียจทำคลิปอะ ไม่รู้อยู่ดีก็ขี้เกียจพออากาศดีก็ขี้เกียจไม่รู้ดิ บางครั้งก็ขี้เกียจทำ มีแต่ถ่ายธรรมดาถ่ายธรรมดาแล้วก็ไม่มีใครดู